เมื่อคืนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าธนดลเขามีงานนะคะ เป็นงานเกี่ยวกับน้องจัดเอง กินข้าวกับบอสค่ะ น้องจับรายชื่อ PFC ที่ซื้อของกับน้อง น้องก็จับฉลาก ใครจะได้ไปกินข้าววันนี้กับน้อง มีประมาณกี่คนบุ๋มไม่แน่ใจประมาณ 10-20 คนไหมคะ ประมาณนั้นไปกินข้าวกับน้อง แล้วก็จัดมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็ขาย stream live น้องบอกว่าน้องไม่เอารายได้อะไรเลยทุกคน ค่าตัวน้องไม่มี เพียงแต่ว่า stream live น้องก็ขอให้พี่ๆทีมงานละกันอะไรอย่างเงี้ยหักค่าใช้จ่ายแล้วก็นั่นแหละกับพี่ทีมงานให้พี่ทีมงานที่มา แล้วก็ไปพักผ่อนด้วย relax ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนานน่ารัก เป็นมินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักค่ะ บัตรก็ stream live ก็ถูกๆประมาณนั้นเนาะก็นี่แหละ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ น้องมีงานเหรอวันนี้ มีค่ะ เนี่ยแหละ งานกินข้าวกับบอสเนี่ยแหละค่ะ ชื่อไลฟ์เขาก็ไลฟ์เพลินเหมือนร้านเพลินเลย ไลฟ์เพลินกับร้านเพลินเพลินดีค่ะ
คีย์ G นะ ขึ้น E minor
เฮ้ยมันไม่มีคำว่ามั่วดนตรีไม่มีคำว่ามั่วเว้ย
คีย์ G หรือ A หรือ E คีย์ G
G
ขึ้น E minor ไง
เสียบแทนไอ้ตัวเนี้ย
ขึ้น intro อ่ะ E minor ที่บอกได้คนเดียวอ่ะแต่ว่า
เอา Retrospect
เสียบจะออกมาไงเนาะนี่เนาะ
มาใช่เอาลองซ้อมสักรอบรู้ทันทีว่าทรมานฝากถึงเขาคนนั้น ให้เขาได้รับรู้ว่าเรายังคิดถึงเขาเสมอ ไม่ว่าวันนี้ท้องฟ้าจะเป็นสีไหน รู้ทันทีว่าทรมานมันอาการเป็นเช่นไรก็เมื่อวันที่เธอจากกันไปไม่ย้อนมาไม่คิดเลยว่าหนึ่งคำเราจะลงเอยด้วยน้ำตาอย่าพูดคำว่าลาก็สายไป ทุกคืนหลับยังไม่ลง เฝ้าแต่คิดถึงเธอเสมอไม่มีสิทธิ์ได้พบเจอ จบไปแล้วนะเธอเข้าใจ เหมือนทุกสิ่งที่สร้างมา จบด้วยการจากลาเหมือนโชคชะตา กำหนดไว้ ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทาความเหงามันนินในใจ โลกใบเดิมมันกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอและยังไม่รู้จะไปที่ไหนดีชีวิตที่มันขาดเธอมันหมดแรงไม่มีแสงส่องใจ เหมือนตัวคนเดียว ส่ง หลายคนที่เดินเข้ามา ลับหายไปแต่แปลกตรงที่ใจ ไปไหนอะ ทุกคืนหลับยังไม่ลงเฝ้าแต่คิดถึงเธอเสมอไม่มีสิทธิ์ได้พบเจอ จบไปแล้วเข้าใจ เหมือนทุกสิ่งถูกสร้างมา จบด้วยการจากลาเหมือนโชคชะตา กำหนดไว้ช่วยกันมาในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทาความเหงามันนินในใจ โลกใบเดิมมันกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอและยังไม่รู้จะไปที่ไหนดีชีวิตที่มันขาดเธอมันหมดแรงไม่มีแสงส่องใจ เหลือตัวคนเดียว